สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วไงงานนี้ ศึกพลังประชารัฐเดือด อุตตมยอมถอยแล้ว บิ๊กป้อม ผงาดว่าที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หลังล็อบบี้ 23 กรรมการบริหารพรรคลาออก เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2563 รายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่า หลังเกิดกระแสความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐ ให้เปลี่ยนหัวหน้า และเลขาธิการพรรค จนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและประธานยุทธศาสตร์พรรค ต้องลงมาเคลียร์ปัญหาทั้งพูดคุยกับนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะหัวหน้าพรรคและแกนนำกลุ่มสสที่เรียกร้องให้เปลี่ยนผู้บริหารพรรค และเคลื่อนไหวใช้ข้อบังคับพรรคมากดดัน ด้วยการล่าชื่อกรรมการบริหารให้ลาออกเกินครึ่ง คือ 18 คน จาก 34 คน เพื่อให้กรรมการต้องพ้นสภาพ ให้ยุติการเคลื่อนไหวในช่วงที่รัฐบาล และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีต้องแก้ปัญหาโควิด-19 ผ่านพ้นไปก่อน จนพลเอกประยุทธ์เรียกทั้งนายอุตตมะ และนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และเลขาธิการพรรคเข้าพบเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันจะให้ทำงานในตำแหน่งเดิมทั้งในส่วนของพรรค และไม่มีการปรับครม.ใดๆในช่วงนี้เพื่อยุติความขัดแย้งในพรรค รายงานข่าวแจ้งด้วยว่า แม้พลเอกประวิตรจะส่งสัญญาณให้แกนนำกลุ่มสสที่ต้องการให้เปลี่ยนตัวนายอุตตมะออกจากหัวหน้าพรรค ซึ่งเคลื่อนไหวล่าเสียงกรรมการบริหารจากเดิมได้ 15 เสียง และล่าสุดในช่วงค่ำของวันที่ 13 พฤษภาคม สามารถรวบรวมเสียงให้กรรมการบริหารพรรคลาออกได้ถึง 23 เสียง ทำให้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง โดยพลเอกประวิตรได้โทรศัพท์ประสานด้วยตัวเอง อาทิกลุ่มสามมิตร ที่มีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายอนุชานาคาสาย นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ โดยกลุ่มสุดท้ายที่ลาออกก็คือกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร เป็นต้น โดยรายชื่อมีทั้งเซ็นลาออกและแจ้งความจำนงเข้ามายังพลเอกประวิตร เมื่อรวมกับกลุ่มพลเอกประวิตรที่นำโดย นายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ และประธานวิปรัฐบาล นายสุชาติชมกลิ่น สสชลบุรี และประธาน สส.นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งไปแล้ว ซึ่งตามข้อบังคับของพรรค หากกรรมการบริหารพรรคลาออกเกินกึ่งหนึ่ง จะทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบัน สิ้นสุดลงอัตโนมัติ ต้องเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ โดยคาดว่าจะมีการยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อจัดประชุมใหญ่สามัญพรรค เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย แต่หากนายอุตตมะตัดสินใจลาออกจากหัวหน้าพรรคเอง ตามข้อบังคับพรรค แล้วการที่หัวหน้าพรรคลาออกจะทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติไปด้วย หากเป็นอย่างนี้กรรมการบริหารพรรคที่เซ็นใบลาออกไว้แล้วก็ไม่ต้องยื่นใบลาออก การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าพลเอกประวิตรจะส่งสัญญาณว่าจะให้ดำเนินการเมื่อใด แต่คาดว่าจะให้เสร็จสิ้นจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎร หลังพิจารณาพรก.เงินกู้ 3 ฉบับ เสร็จสิ้นก่อนในต้นเดือนมิถุนายนนี้ จากนั้นจะถึงคิวของการปรับครม.ตามมา โดยเฉพาะของกลุ่มของ3กุมาร ทั้งนายอุตตมะ นายสนธิรัตน์ และนายสุวิทย์ เมษินทรีย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรม รวมถึงนายสมคิด รองนายกที่แทบจะไม่เคยให้ความสำคัญกับการดูแลสสตลอด1ปีที่ผ่านมา รายงานข่าวแจ้งอีกว่าสำหรับแคนดิเดตรัฐมนตรียังคงมีชื่อของนายอนุชานาคาศัย สสชัยนาท และนายสุชาติชมกลิ่น สสชลบุรีอยู่ในแคนดิเดตรัฐมนตรี ซึ่งทั้งสองคนมีชื่อมาตั้งแต่ช่วงจัดตั้งรัฐบาล โดยทั้งหมดต้องรอการตัดสินใจจากนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง อย่างไรก็ตามล่าสุดมีกระแสข่าวว่านายอุตตมะได้ตัดสินใจยอมลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยตัวเองแล้ว รัฐบาลส่อแววล้มจริงหรือไม่ เปิด7ความจริงพลังประชารัฐ ยึดพรรคต่อหรือรอพรรคแตก ปัญหาภายในหรือที่เรียกกันว่าศึกในของพรรคพลังประชารัฐที่เกิดขึ้นล่าสุดถูกมองว่าเป็นการปั่นกระแสทางการเมืองของบางกลุ่มบางพวกเพื่อต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี แต่คำถามที่น่าคิดก็คือพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคนี้ไม่ได้มีปัญหาภายในจนกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลจริงๆหรือหากจับสัญญาณการเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ผ่านการบอกเล่าจากคนใกล้ชิด จะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าปัญหาภายในพรรคนั้นมีอยู่จริง การทำงานในรัฐบาลมีปัญหาขัดแย้งกันเอง และเตะตัดขากัน จนหลายๆครั้งกระทบกับงานในภาพรวม หากปล่อยไว้อาจถึงขั้นพรรคแตกจึงมีการกรุยทางเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหา แต่ไม่ใช่การยึดพรรค ทีมข่าวได้ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบคร่าวๆ เพื่อสะท้อนปัญหาที่แท้จริง ภายในพรรคพลังประชารัฐ 1. ปัญหาภายในมีแน่ ตั้งแต่เริ่มตั้งรัฐบาล ถึงขั้นที่พลเอกประวิตรต้องเข้าไปเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรค หลังไปเปิดตัวที่งานเลี้ยงพรรคที่จัดกันที่กามงเต้รีสอร์ทวังน้ำเขียว เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว 2. ปัญหาไม่ได้มีแค่การทำงานในรัฐบาล แต่ในสภาก็มีปัญหา องค์ประชุมล่มหลายครั้ง จนต้องมีการเรียกประชุมคาดโทษและติวเข้ม โดยบิ๊กป้อมต้องออกโรงเอง 3. ข่าวการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพรรคมีมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่หลังเลือกตั้งที่มีข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะเข้ามานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเอง จากนั้นก็มีการส่งบิ๊กป้อมเข้าไปแก้ไขปัญหาในฐานะประธานยุทธศาสตร์ มีการตั้งนายสุชาติชมกลิ่นหรือเสี่ยเฮงเข้าไปเป็นประธานสส ต่อมาก็มีข่าวเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์บรรยากาศคล้ายๆปัจจุบัน คือมีสสแสดงความไม่พอใจในการทำหน้าที่ของนายสนธิรัตน์และมีการจุดพลุเสนอสสที่มีบารมีสูงกว่า และดูแลเพื่อนสมาชิกได้ดี เข้าไปทำหน้าที่แทน เช่นนายอนุชานาคาศัย สสชัยนาท แต่แล้วข่าวก็เงียบหายไป จนกระทั่งล่าสุดที่มีข่าวเปลี่ยนหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคยกชุด 4. ที่พีคที่สุดและเป็นหลักฐานยืนยันว่าพรรคมีปัญหากันจริงๆก็คือการเปลี่ยนโลโก้พรรคจากรูปหกเหลี่ยมเป็นรูปวงกลม เพื่อแก้เคล็ดไม่ให้กลุ่มก๊วนต่างๆภายในพรรคขบเหลี่ยมหรือทิ่มแทงกันเอง 5. ที่ทำการใหม่ของพรรคพลังประชารัฐตรงข้ามศาลอาญารัชดาภิเษกมีข่าวว่าเป็นอาคารของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่มีข่าวว่าจะมาเป็นเลขาธิการพรรคหากบิ๊กป้อมขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคโดยมีข่าวว่าบิ๊กป้อมเตรียมห้องทำงานของตนเองและของนายกเอาไว้ด้วยแสดงถึงความพร้อมในการเข้าไปทำหน้าที่ 6. ความขัดแย้งระหว่างนายกกับบิ๊กป้อมไม่เป็นความจริงเพราะนายกรักและเคารพบิ๊กป้อมมากในฐานะอดีตผู้บังคับบัญชาที่ดูแลกันมาตั้งแต่เป็นนายทหารเด็กๆขณะที่นายกก็เชื่อใจเชื่อมือพี่ใหญ่บุรพาพยัคฆ์อย่างเต็มหัวใจ 7. ข่าวโผครม.ที่ออกมาเป็นคนละเรื่องกับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพรรคเพื่อลดความขัดแย้งแต่ถูกจับมาผูกโยงเป็นเรื่องเดียวกันและยังมีการใส่ชื่อบางคนที่มีประวัติไม่ค่อยดีหรือไม่มีความเหมาะสมเข้าไปเพื่อดิสเครดิตทำให้สสในพรรคบางส่วนและประชาชนที่ไม่ทราบข้อมูลตื้นลึกหนาบางออกมาคัดค้านการเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่การปรับครม.ก็เป็นเรื่องหนึ่งและยังไม่มีการปรับในช่วงเวลานี้เนื่องจากรัฐบาลมีภารกิจต่อสู้กับโควิด -19 ส่วนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพรรคหรือรื้อกรรมการบริหารพรรคยกชุด สามารถทำได้ทันที เพื่อให้พรรคมีความพร้อม เดินหน้าสู้ศึกการเมืองหลังหมดโควิด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ